สวัสดีครับผมเล็กนาปีครับ วันนี้มาที่มีนบุรีของอดีตผู้ใหญ่บ้าน มีนบุรีนะครับทำนาห้าสิบห้าไร่ ในจำนวนทั้งหมดญาติพี่น้องมีสี่ร้อยไร่นะครับแต่ลองไปแล้วห้าสิบห้าไร่เป็นการเริ่มต้น นะฮะ ก็ได้ใช้เทนเดอร์ของเราฉีด พ่นลงในนา นะครับเพื่อทำการย่อยสลายฟางและข้าวดีดข้าวเด้ง ซึ่งผู้ใหญ่เป็นห่วงและกังวลมากว่าข้าวดีดข้าวเด้งของเขานี่มันเยอะเกิน เยอะมากจน ท้อนะครับ วันนี้เราก็เลยมาดูการ ทดสอบว่าสาร ย่อยสลายฟางและข้าวดีดของข้าวเด้งของเรานี้มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ เอาละครับนี่นะครับดูน้ำด้วยครับนะครับ เนี่ยเพิ่งวันแรกเลยนะครับ วันแรกวันนี้คือหมัก เป็นวันที่สองนะครับซึ่งผมก็เข้ามาดูติดตามผล ก่อนว่าขนาดวันแรกนี่น้ำเริ่มดำแล้วครับเนี่ยนะครับเดี๋ยว กัดไปแล้วสักพักก็คงจะใส นะครับ ดูนะครับนี่ครับยาวไปนู่นนะครับ เยอะมากเลยครับทุ่งนาสี่ร้อยกว่าไร่แต่ ผู้ใหญ่ได้ทำการทดลองทดสอบ ไป ห้าสิบห้าไร่ก่อนครั้งแรกนะครับนะฮะวันนี้ก็เลยมาติดตามผลนิดหน่อยและอีกประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันนี่ผมจะเข้ามาดูอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าการย่อยสลายฟาง และข้าวดีดข้าวเด้ง ของเราโดยใช้สารเทนเดอร์ สาร ที่กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งในนาข้าวของเราให้หมดและเบาบางไปนะครับ ว่าจะได้ผล ดีแค่ไหนนะครับดูนะครับ นี่นะฮะ แต่ผมรับรองว่าสาร ย่อยสลายฟางและข้าวดีดข้าวเด้งของเราที่ชื่อว่าเทนเดอร์นะครับ มีประสิทธิภาพสูง และ ประหยัดไม่อันตรายกับเรานะครับ นี่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ และมีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งมากก็โทรติดต่อไปได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ห้า หกและศูนย์ เก้า หก แปด สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้าครับผม